ครับ สวัสดีครับ วันนี้เอ่อจะมาบอกวิธีสมัคร เข้าเซิร์ฟจีนเกมตำนานจอมยุทธภูตถังซานนะฮะ เผื่อบางคนใครที่ยังเข้าไม่เป็นอยากจะเข้าไปเล่นนะฮะ เนี่ยฮะ ข้างซ้ายบนนี่มันจะมีเวลาบอกนะฮะ หกสิบ นาทีนะฮะให้เราเข้าไปเล่นได้ครับ พอเวลาหมด หกสิบ นาทีแล้วเกมมันก็จะดีดเราออกมานะครับ มันก็จะให้อะไรเราใส่นี่ฮะ ข้างบนนี่ฮะชื่อภาษาจีน ข้างล่างนี่หมายเลขบัตรประชาชนจีนนะฮะ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปหาชื่อมาก่อนเลยนะฮะ หน้านี้เราล็อกไว้อย่างนี้ก่อนนะฮะ ออกไปหาชื่อก่อนปุ๊บ นี่เลยฮะ Google Google แปลภาษา เราพิมพ์ชื่ออะไรก็ได้หาชื่อเนี่ยเสี่ยวจ้าน เราก็ copy ภาษาจีน เนี่ยคัดลอก เราคัดลอกเสร็จแล้วเราก็เอาไปบันทึกเก็บไว้นะฮะ เก็บไว้ที่ไหนก็ได้ที่โน้ตในโทรศัพท์ก็ได้นะ เพราะว่ามันจะให้เราใส่บ่อยๆ เนี่ย เราก็มาเลยปุ๊บ พิมพ์วางเข้าไป ต่อไปก็เลขบัตรประชาชนจีน เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะ ลิงก์เลขบัตรประชาชนจีนให้เราไปสุ่มเอานะ ออกไป นอกนี่ เนี่ยฮะเว็บผมก็เก็บบันทึกไว้ในโน้ตนะ สุ่มบัตรจีน เข้าไปเลย เนี่ยเราก็จะมาหน้านี้ เสร็จปุ๊บ เนี่ยเห็นไหมฮะ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันนะ เข้ามาที่นี่เลยครับ เนี่ย เนี่ย Y นี่ปี M เดือน day วัน เนี่ย พิมพ์ไปเลยครับ หนึ่งเก้าเก้าสาม เดือนเก้า วันที่เก้า เนี่ยเรียกอันแรกเลยนี่ แค่นั้นแหละ submit ปึ๊บ เนี่ย แนะนำนะครับ เนี่ยเราก็เรียกเขาเลยนะ เนี่ย คัดลอกเลย เนี่ย สมมติตัวนี้ ปึ๊บ คัดลอก ปาบ เราก็ออกไป เอาไป เข้าเกม ปึ๊บ เนี่ย วาง ปึ๊บ เนี่ย แค่นี้ฮะ เรากดเข้าไปเลยฮะ คือผมเข้าลิงก์ไว้แล้วนะฮะ แค่นี้ครับ ง่ายๆ ก็ ไอ้บัตรประชาชนนี่ก็มาสัก สามสี่ อันนะครับ เผื่อเข้าไม่ได้ เผื่อสมัครไม่ได้นะครับ กันเผื่อไว้ก่อน ชื่อเราก็นี่ก็บันทึกเอาไว้นะฮะ ที่เราคัดลอกมา เพราะมันจะให้เราใส่เข้าบ่อยๆ ครับผม ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณครับผม เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ